รายการบั้งไฟบ้านสว่าง วันเสาร์ที่ 10 สิงหาคม 2567 เสี่ยเอสั่งลุย ทำเวลาได้ 255 วินาที ราคาชั่งไม่มี เป้มังกรบิน ทำเวลาได้ 120 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 330 ถึง 370 วินาที ไม่ผ่าน นครแก่งโพ ทำเวลาได้ 60 วินาที ราคาชั่งไม่มี นายกสั่งลุย ทำเวลาได้ 45 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 320 ถึง 360 วินาที ไม่ผ่าน ทอสมพร ทำเวลาได้ 130 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 320 ราคาเดียว ไม่ผ่าน พิราบขาวบวกป๋อง AEC ทำเวลาได้ 340 วินาที ราคาชั่งไม่มี ฟอร์ดหอมแดงทำเวลาได้ 375 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 330 ถึง 370 วินาที ผ่าน เจเจฟาร์มทำเวลาได้ 330 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 325 ถึง 355 เจ้า วุฒิชัยเบิกฟ้าทำเวลาได้ 105 วินาที ราคาชั่งไม่มี สอสว่างทำเวลาได้ 30 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 330 ถึง 370 วินาที ไม่ผ่าน ปัญจรัตน์ 88 ทำเวลาได้ 125 วินาที ราคาชั่งไม่มี เจ๊แดงสั่งลุยทำเวลาได้ 335 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 320 ถึง 350 วินาที เจ้า กุดชุมลายพรางทำเวลาได้ 350 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 320 ถึง 340 วินาที ผ่าน เจ๊อองสั่งลุยทำเวลาได้ 360 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 335 ถึง 375 วินาที เจ้า เจนจิลาทำเวลาได้ 415 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 310 ถึง 340 วินาที ผ่าน วีรยาสั่งลุยทำเวลาได้ 180 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 330 ถึง 370 วินาที ไม่ผ่าน สะใภ้กุดชุมทำเวลาได้ 420 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 310 ถึง 340 วินาที ผ่าน อ่างศิลาทำเวลาได้ 235 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 320 ถึง 355 ไม่ผ่าน คำไผ่ทะลุฟ้าทำเวลาได้ 340 วินาที ราคาชั่งเปิดที่ 300 ถึง 330 วินาที ผ่าน ส.ราชวงศ์ทำเวลาได้ 265 วินาที ราคาช่างไม่มี แอดเจริญทำเวลาได้ 290 วินาที ราคาช่างเปิดที่ 320 ถึง 350 วินาที ไม่ผ่าน ส.แสนแก้วทำเวลาได้ 200 วินาที ราคาช่างเปิดที่ 300 ถึง 330 วินาที ไม่ผ่าน แตงโมหวานทำเวลาได้ 385 วินาที ราคาช่างเปิดที่ 320 ถึง 340 วินาที ผ่าน เพชรโพนขวาวทำเวลาได้ 300 วินาที ราคาช่างเปิดที่ 310 ถึง 330 วินาที ไม่ผ่าน โพเจริญทำเวลาได้ 280 วินาที ราคาช่างเปิดที่ 320 ถึง 350 วินาที ไม่ผ่าน เทพประดิษฐ์ทำเวลาได้ 320 วินาที ราคาช่างเปิดที่ 310 ถึง 330 วินาที เจ้า สาอำพรทำเวลาได้ 195 วินาที ราคาช่างเปิดที่ 290 ถึง 320 วินาที ไม่ผ่าน